ไปดูห้องใต้ดินบ้านพี่ชายสามีค่ะทุกคนห oh. ้องเป็นห้องซักผ้า ไปดูห like uh ้องบนกันค่ะทุกคนนี่ห้องใต้ดินค่ะทุกคนแกอยู่คนเดียว ็นห้องเกลวอมุมนี้เป็นห้องรับแขกค่ะห้องรับแขกนี่เป็นที่นอนของหมาน้องหมานะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นมุมนั่งดูทีวีด้วยค่ะ คืนนี้เราก็จะนอนห้องนี้นะคะทุกคนนี่มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องพี่ชายของแกนี่ก็จะเป็นห้องออกกำลังกายออกกำลังกายข้างหลังบ้าน ้งนอกบ้านนี่เป็นห้องน้ำค่ะทุกคนห้องน้ำห้องน้ำเขเคนนะคะทุกคน And it's uh, built about the same time as the house that won't ever be. Big dog. What he name.